นั่นเห็นบ่
ไผ
ศูนย์ศูนย์
บ้านพ่อวะ
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
อืมนั่นนี่ก็ศูนย์ห้าแปด
อืม
ศูนย์
เจ้าฝันอยู่บ่
พันอยู่พันเลย
เลขตัวนี้
เสียวเลยบ่
ผมซื้อก็พอยี่สิบใบแล้วศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดนี่นะยี่สิบใบแล้ว
อืม เกือบถึงแล้ว
บ่ฝันเห็นไผ
พันเห็นไหมไอ้ซี่นะ
ฝันเห็นพญาเซ่ไปบอก
อืม
ศูนย์ห้าแปดเลย
ศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าแปดนี่ก็ศูนย์ห้าแปด
เอาอีกบ่
ศูนย์ห้าแปดยี่สิบใบเหรอเราวะ
เอาอีกบ่ศูนย์ห้าแปดนี่
เราว่าได้ยี่สิบใบเหรอได้นี่ศูนย์ห้าแปดนี่
ห้าแปดศูนย์แค่สองใบแค่นั้น
อ๋อ ตัวนี้มัน อ๋อหาตัวนี้ห้าแปดศูนย์โอ้
ก็
เอาศูนย์แปด
ศูนย์
บ่แมน
ห้าป่ะนี่
ศูนย์ศูนย์แปดห้าตัวนี้มันก็
มันกลับกันตัวนี้ศูนย์แปดห้า
ตัวนี้มันกลับกันเอาตัวกลับนี่ศูนย์
ของเจ้าตัวใดตัวนี้แน่เลย
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดนี่นะ
ครับครับ
อ๋อศูนย์ห้าแปดนี่
ยี่สิบใบเรา
ซื้อไว้ยี่สิบใบแล้วศูนย์ห้าแปดฝันว่าตาเซ่ไปบอก
อืม อ่า
อืม
อืมอืม
บ้านผู้
งวดประจำวันที่
หมอเขาอยู่ไหน
สิบหกนี่นะ
สิบหกเมษา
เอาไปตัววัด
บ่
ครับสิบหกเมษาเนี่ย
สิบหกเมษายนนี่ โอ้
ครับครับ
มีเท่าไรเหมาเบิดครับ มีเท่าไรเหมาเบิด
เอาเอาแบบ
ศูนย์ห้าแปดมีเท่าไรเหมาเบิด
ไปไงบ่เอาเว้ยไปแล้วก็ได้
ศูนย์ ศูนย์ห้าแปดมีเท่าไรเหมาเบิด
ไปบ้า
คนฝันเห็น คนฝันเห็นตาเซ่คนฝันเห็นตาเซ่ว่าตาเซ่ไปบอกเลขศูนย์ห้าแปดเลยนะ
ศูนย์ห้าแปดเลยครับผม
โอ้จะซื้อทั้งเบิด
ยี่สิบใบ
ยี่สิบใบแล้ว
ครับ
เติร์ดติโถเลขนี้เลย
ตัวนี้มาเอาอยู่นี่สามใบแล้วนี่เอาสามใบอีก
บ่ อยู่นี่ได้สามใบแล้ว
มาเอาตั้งแต่อยู่นี่แหละทั้งหมดน่ะ
บ่
มาเอาอยู่นี่ศูนย์ห้าแปดื
อ ม
ซื้อมาจากสีขอนำ
ว่า โอ้
สีขอหาใบ
ไปพอหมองไดเอาเบิดเหมาเกลี้ยง
เอา มาเอาหมดเลย
ฝันฝันฝันเห็นตาเซหรือยายมีหรือตาจัน
พยเซ่นี่ล่ะ
พอพอยายเซ่นี่แหละไปบอก
เออพยเซ่น่ะไปบอกก็ดีเสียว
อื ม โอ้อย่าลืมเด้อพี่น้อง
งวดที่เรามาเราก็ไปบอก
งวดที่แล้วได้หลายบันได
แปด แปดเจ็ดศูนย์แต่มันมัน
มันสวย
มันมันถืออยู่
มันถือกอยู่
ถือถือถือท้ายสามตัวข้างล่างท้ายสามตัวแปด
งวดที่แล้วได้เลขท้ายสามตัว
ครับแปดเจ็ดศูนย์
อ๋อ
แปดเจ็ดศูนย์งวดที่แล้วเลย
งวดนี้เลย เอาตัวนี้เลย เมียนเลยตัวนี้เลย
งวนงวนงวนนี่เดี๋ยวเอาตัวนี้เลย
โอ้ มักแห้งเลยบ่ตัวนี้
ครับมักแห้งเลยครับศูนย์ห้าแปดนี่
ศูนย์ห้าแปด
อืม
ฝัน
ศูนย์ห้าแปด
ฝันจังไดฝันจังฝันจังไดจังหวะเราไปบอก
ฝันว่าเพื่อนไปบอกนี่แหละครับผม
เพิ่นไปบอกหอดเฮือนเลย
ครับครับครับ
โอ้
แต่ศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าแปดมีอะไรก็เอาเอามีอะไรก็เอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าแปด ว่า
แต่เดี๋ยวนี้ได้ยี่สิบใบแล้วสบตัวนี้
เราได้ยี่สิบใบแล้วแล้ววะเหลือไว้แบ่งแบ่งหมู่แบ่งพวกรวยน้ำแน่
ไปเพิ่นให้ก็สิเอาของเพิ่นนี่ดอก
โอ้สิเอาอีกโอ้
อืมสิเอาอีกอยู่
สิเอาอีกว่าสั่นเจ้าเตรียมไว้เด้อศูนย์ห้าแปดเด้อ
ครับ เอาเอาเรื่อยๆเอาเรื่อย
เอาเรื่อยๆตาซี่
ๆมัก มักตัวนี้ก็เลยเอาตัวนี้
ตาซี่ยายมีตาจัน
ตัวนี้ได้ตัวกลับ
อืม
ตัวนี้ตัวกลับศู
ใส่ตัวกลับ
นี่ตัวกลับศูนย์แปดห้า
อืม
ศูนย์แปดห้าได้ตัวกลับสองใบแค่นั้นนะครับ
อืมอืมอืม
ก็แม่นเอาออกมาหมดก็มาเอาอยู่นี่เดี๋ยวนี้
อืม
เลยเอาอยู่นี่ตัวนี้นะ
อืม
ว่างก็มาเอาอยู่นี่
บ่
แปดใบ
อ๋อฮะหมู่บ้านก็เอาอีกแปดใบอีก
แปดใบ
จ้ะ
ครับ
เอาแต่ตัวเดียวๆเลย
เอาตัวตัวเดียวนี่แหละ
พ่อมึงได้ซื้อหมองหัน
พอมาแล้วสีเอามานั่น
ป่ะติโทคือมาแข้งเนาะ
มันมามาแค่ครับมาแค่
ลุงหยังนี่บอกเพิ่นแหน่นี่ลุงหยังซื้อเลขนี่
ลุงคาดลุงคาด
ลุงคาน ลุงคาน คนฝันแม่น คนฝันแม่น ลุงคานคนฝันแม่นฝันบอกว่าให้ตาเซ่ไปบอกเลข
ศูนย์ห้าแปด
นี่เด้ นี่เออนี่ นี่เอาน้ำเพิ่นเด้อนี่เด้อเพิ่นฝันว่าตาเซ่ไปบอกเพิ่น
บ่
มีเท่าไหร่นี่เพิ่นซื้อเบิดงวดที่แล้วเพิ่นได้แต่บักหลาย
บ่
อืม
นี่
มีแต่
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ซื้อยี่สิบใบแล้ว
ฮะ
ซื้อแกซื้อไปยี่สิบใบแล้วศูนย์ห้าแปดตัวเดียว
อืม
ศูนย์ห้าแปด
อืม ศูนย์ห้าแปด
สิบสิบบักสิบสองล้าน บักสิบสองล้าน
ตัวนี้ห้าใบ
หาใบ
ว่าหันจะใบ
จะได้หันได้ใบ
หน่อยว่าหันน่ะตัวนี้มันถึงยี่สิบใบแล้วเนี่ย
ได้ซื้อไปยี่สิบใบละ
บ่ กี่สิบใบแล้วบ่งอนว่าหันได้จักใบ
ศูนย์ห้าแปด
มันได้เวลาได้มันซื้อได้สองใบได้
ได้นิดนึงเพิ่นว่า
บ่
สองใบงวดก้อนๆนี่ก็ถือ
ได้หนึ่งศูนย์นะสองใบ
บ่หนึ่งศูนย์ซื้อเอาแต่ศูนย์หนึ่งซื้อเลขบ่กลับ
โอ้เจอศูนย์หนึ่งจะได้เลขตัวใดมัน
ได้เลขสามตัวข้างๆเออ
สามตัวค่ายโอ้
อยู่ไปโซ่อย่างน้อยสั่นก็พอละ
อืม
ย่านโควิด
ยานโควิด
เออ
อ๋อบ่ถอดแมสบ่ถอดหน้ากากยานโควิด
บอกกันนี่ ครับบ่ถอดต้นแม่บ่ถอดอากาศย่านโควิด
อืม ตาเซ่เอ้ยเอาเอาบอกเพิ่นที่ละอาสาธุ
เนาะ เนาะสาธุสาธุเด้อมันยังเซ่เลย
สาธุเด้อ อืม
เอาเรื่องวันนี้อ่ะ
อืมงวดนี้เด้อขอให้เอาได้อีก
นี่งวดนี้ ศูนย์ห้าแปดเด้อมันยังเซ่เอ้ย
ศูนย์ห้าแปดเด้อ
อืมศูนย์ห้าแปดศูนย์แปดห้าอ่ามันยังเซ่เลย
สาธุสาธุสาธุ บอกซื้อแล้วเนี่ยติล่ะ
อืม ผมบ่
เออ
แล้วไปแล้วไปเขาฟันบ่
แมนเราไปเข้าฝัน
นะ
ในความฝันก็ไม่ซื้อแล้ว
ศูนย์แปดหาตัวเดียวนี่นะ
ศูนย์ห้าแปด
โอ้ศูนย์ห้าแปด
ตัวตัวตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวกราฟ
ตัวนี้ตัวกลับเพิ่นตัวกลับอยู่ทางหน้า
ตัวกามัน
ตัวกราฟอยู่ข้างหน้าครับ
อืม
อ๋อ
นี่ตัว
ตัวตัวตัวติ่งเพิ่นอยู่ทางหลัง
อยู่ข้างหลังครับ
โอ้
ศูนย์ห้าแปด
ครับครับ
ใช้เจ้ากระสือน้ำเล่าคือกันบ่
นี่ค่ะเพิ่นให้คนละใบเมื่อกี้
โอ้ย
น้องซื้อก็เลยได้คนละใบ
คนละหกล้าน
แม่ยะ
คนละหกล้าน เอาบอกเล่าบอกเล่าบอกเล่า
แม่ยะ
แต่ผมซื้อได้
สอกศูนย์ห้าแปดมานี่หมูเจ้ากันรับคนละหกล้านเด้อ
ได้ได้ได้ ได้เป็นผมได้เป็นได้เป็นใบผมก็ได้
นี่
ไม่ก็ได้แต่ไม่สิ
สาธุ สาธุเด้อตาเซเด้อนี่เด้อ
เอายี่สิบใบ บ่ได้หลายดอกยี่สิบใบ
ตาเซ่ลูกหลานเป็นสีผู้โสเดินทางมาแต่สถานีตำรวจ
ทางไหนอยู่ทางไหน
ว้าย คือมาแต่ใกล้แท้
มา มาอยู่บึงบูนค่ะศรีสะเกษแต่มาเดินเรื่องเล่าวให้ลุงค่ะถึงรถส้น
อ๋อ
ให้ซอยเด้อค่ะหลวงปู่เอ้ยซอยเด้อ
ซอยเราเด้อซอยเราเด้อมาแต่ใกล้ป้านี่บึงบูนบึงบูน
แต่มาแต่ใกล้ลูกได้แล้วใบหนึ่งนี่
อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
เดินทางมาขอโชคขอลาภกับตาเซกับยายมี่กับตาจัน
ลองให้ลูกไปให้ลูกกัน
ครับ
เป็นบุญจะใจเดี๋ยวมาหอดมาพอเห็น
อยู่ในตัวอำเภอเลยบ่
กลับมาจากสถานีตำรวจฮะ
อยู่ในตัวอำเภอเลยบ่บึงบูรนี่
ผมได้ยี่สิบใบ
บ่ กะบ่ค่ะออกมาจาก
ยี่สิบใบ
ออกมาจากกันอยู่ค่ะอยู่บ้านหนองคูใหญ่ค่ะ
ได้ได้ลูกก็ผมอยู่
อ๋อน้องผู้ใหญ่
ค่ะ
กันออกเจ็ดเจ็ดศูนย์หมดแล้วมาให้ครับเลขเลขท้ายสามตัว
ครับ
โอ้ยโหดหายลูกหลานเด้อหลวนตาเอ้ย
ของผม Khon Surin TV ครับ
เพราะว่านั่นลำบากลำบนแห้ง
เบิ่งเรื่อยอยู่บ่ครับ
เงินทองกับบ่มีใส่มีซอย
อ๋อ
ผมเอาว่าเขา
ซอยลูกซอยเต้าเด้อ
ครับ
หลานมามากราบมาไหว้บุญบารมีหลวงพ่อแล้วเราสา
แล้วธุระแล้วบ่
แล้วล่ะค่ะกลับแล้วค่ะนี่ก็เลยมาแวะตอนตอนแรกหนูใกล้ไป
อ๋อ สิกลับแล้ว บ่
หนูเลยไหวหนูไปธุระล้มมาก่อนหนูว่า
อ๋อ
เป็นบุญตัวหนูมาพอกับลุง
เป็นบุญเลยมาพ้อนี่ได้
เอาพอกับลุงที่เราฝันเลย
058นำกันเลย เราถือซุงวด
จ้า
ถือซุงวด เราเฝ้าเราอยู่แต่นี่ล่ะเราถือซุงวด
โอ้ยเป็นบุญเป็นบุญแห่งคันคันคันบ่พอได้อเนาะคันเฮามาจะว่าธุระแล้วนะ
เออ
เจ้ามาท่านข่อยกเอาเมิดนี่
ครับ
ฮะ
ตอนเจ้ามาพระท่านข่อยกเอาเมิด
แล้วกวดเกลี้ยง058นี่แล้วกวดเกลี้ยง
เออก็เป็นบุญอยู่ยังว่าบุญบุญหอดอยู่
เออ ครับตาเซซอยตาเซตาจันยายมีซอยเด้อ
ซอยลูกซอยเต่าเด้
ซอยเพิ่นซอยเพิ่นเออเอาไปคนละใบคนละหกล้านหกล้าน
อยายมีตาเซเอ้ยลูกหลาน เป็นบุญวาสนาได้มาพอ
อืม
กันลูกหลาน ซอยลูกซอยเต่าเด้อลูกหลานไปเดินเรื่องเดินคดีกะให้เขาใจอ่อนใจงาม
อืม อืม
ให้เขาซอยเหลือสินไหมท่านได้บอกกันดอก
บ่
โทรมาบอกเขาสิโทรมาให้เฮาเว้าอีกอยู่
อ๋อ อย่าให้ได้เสียเงินเสียทองหลายเด้อ
ค่ะให้ให้เขาให้เขาสมนาคุณค่าสินไหมหลายๆนะคะ
อ๋อ ค่าสินไหมหลายๆอ๋อ
คนเจ็บนอนติดเตียงอยู่ค่ะ
อ๋อเพิ่นเป็นคนเจ็บ อ๋อ
เดี๋ยวกลับไปดิผมจะไปเปิดเบิ่ง
ครับผม ครับ เบิ่งช่องยูทูบ Khon Surin TV เด้อ
ครับผมเบิ่งเบิ่ง
Khon Surin TV
แม่ค่ะเพิ่นแฟนหนูเบิ่งแต่อันนี้ล่ะค่ะ
บ่
มาเบิ่งของลุงกันล่ะค่ะ เขาไปในอันนี้ล่ะค่ะ
อ๋อครับครับ เข้าไปเบิ่งครับ
ไปถ่ายทอดอยู่บ้านหยังผู้นำใจแบบนั้น
คุณน้ำใส
รัตนะ
รัตนาไหมค่ะบ้านบ้านคุณน้ำใสแม่ตะเคียนนะคะ
อ๋อครับครับ แม่นครับ
จ้ะเพราะว่าหนูหนูหนูกับไปอยู่แต่ว่าหนูบ่ได้อันนี้น้ำเพิ่น
อ๋อครับ
ค่ะ ไปน้ำหลานหลานเพิ่นพากันไปเอานะคะมันเป็นโรคพวกกันนี่ซุ่มพิ่นลงกุมันเด็กแต่แดงนะ
อ๋อ กุมารจันแดงครับอ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับ ทางช่อง YouTube นะฮะ Khon Surin TV นะครับครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อตาเซเด้ออยามีตาจันเด้อขอให้ผู้ใดมากราบไหว้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อสาธุสาธุสาธุครับผม
ลงมาไหว้ค่ะกำลังเห็น
อ๋อครับผมครับครับ
หนูบ่เคยเห็นหนูก็เลยลงมา
ลงมาไหว้เพิ่นเนาะ
ค่ะไหว้ค่ะหนูบ่เห็น
ครับอ่าเดินทางปลอดภัยครับผม
เดี๋ยวสิกลับมาใหม่ครับ
ครับครับขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อสาธุสาธุสาธุ
แล้วอยู่บ้านนี่
ชี้จึงให้
เนี่ยชี้ละชี้ละชี้ละไหน
ที่แล้วได้เลขอะไรเนาะ
ชี้ละอะไร
เลขยังอะไร
เลขนี้ครับ
โอ้โหเนี่ยขอถ่ายหน่อยนิดนึง
ห้าสี่
สิบสองล้านเลยตัวนี้
ฟ้าเลขหนางามนี่
สองห้าสี่
ใส่
ห้าหกห้า
นี่บ่
แมน
ห้าหกห้าสองห้าสี่
สองห้าสี่
โอ้ยเหลือข่อยเรียนเที่ยวที่แล้วเอง
กบชโยด้วยครับ
โชคน้ำกันถือว่ามีโชคมีลาภน้ำกันอ่ะขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อสาธุครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ
เจ็ดมันหน่อยๆคือปลากระป๋อง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ